ต้องนับถอยหลังก่อนเช็คเขตกล้องก่อน3
นี่ไง
2 1เออสวัสดีครับอยู่กับผม เด็กชายโปนะครับวันนี้เรามาเล่นเกมมาครับกันเกิดมาติดอย่างแรกเราก็ตีได้เราเกิดที่ไบโอม
เออสติ๊ก ไปอุ้ยเชี่ยโคตรสวยอ่ะมึงหันไปดูดิ เฮ้ยลงไปว่ายน้ำเล่นเลยสัตว์นะ
เออไม่เชื่อ
ลงไปว่ายน้ำเล่นมา
ก่อนการเริ่มของการเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนเราต้องดัดไม้ก่อนนะครับทุกคน
มันสวยอ่ะ มา cast เกม cast เกม
ควาย เล่นเกมเหี้ยอะไรวะ
ไอสัตว์ปล่อยมึงไอ้เหี้ย
ใครมีโทรศัพท์
เกมคนเล่นเยอะไอ้ควาย
กู
มีเน็ตไหมดูดิ
แหลกเฉยไอ้เหี้ยแหลกเฉยกูไม่มีเน็ต
ไปครับไปครับ
ไม่ครับเหรอ
โอ้ยเหยียดบินนี่ครับ
cast เกม cast เกมไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมึงเล่นโง่จังวะสัตว์
อย่าครับ
เฮ้ยเอามากูจะเล่นหนอ
อย่าพูดคำหยาบในช่องผมนะครับ
เฮ้ยกูจะไปเที่ยวกูจะไปเที่ยว
ช่องผม
เดี๋ยวปรับเป็นแบบลูกศรให้ครับ
เฮ้ย
ว่า
มีเพื่อนเล่นด้วยไหมเนี่ย
ตับฟัก
มานี่มานี่กูอยากเล่นนี่เหรอ
โอ้ยเสียหัวปากไปมึง
ไอ้เหี้ย
จังหวะนี้โอ้โห
มึงโดดลงไปมึงโดดลงไป
this is
น้ำไอ้สัตว์หายแล้ว
ไอ้ควาย
เดี๋ยวนี้
ไอ้ไฟไม่โดดใส่น้ำ
เดี๋ยวนี้เกิดมาก่อนเกิดมาก่อน
ไอ้ไฟเฮ้ยไม่โดดใส่น้ำ
ไอ้เหี้ยเกมค้างอ๋อนี่ไงมาแล้ว
อ๋อมาเริ่มวันนี้มาแล้วนะครับโอ้โห
อ๋อมันจะค้างใหม่แล้ว
เดี๋ยวกูฟัง
เราจะติ่งพระสุธาไปด้วยกันนะครับจังหวะนี้
เดี๋ยว
มา
จังหวะนี้ครับกระโดดดิ่งพระสุธาครับ
ลงน้ำ
ลงน้ำไปโอ้โหน้ำสวยมากเลยครับไบโอกับโอ
เอา เอามาเล่นไปเหี้ย
โอ้ย
ไอ้ฟอนนะเอาไอ้เหี้ยแหลกด้วย
ผมเราไม่มีไม้แล้วก็ขุดดินเพื่อต่อไปเอาไม้นะครับทำไมแหลกจังเลยอ่ะ นี่
เย็ดเย็ดเย็ด
ดูส
กระโดดต่อบล็อกเป็นด้วยเหรอ
เต็ป
เย็ด
พี่
ไอ้สัส
แล้วกูว่าตกคอยดูเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ตกนะครับวันนี้เราจะไม่พูดคำหยาบเยอะมากนะครับไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่เอาว่ะไอ้เหี้ยเอาว่ะไอ้เหี้ยโคตรตึงอ่ะ
ตึงเหมือนหนังอะไรไม่พูดดีกว่า
อย่าพูดคำหยาบช่องนี้เราไม่พูดคำหยาบนะครับเป็นช่องน้องปอครับ คุย
ไอ้ควาย
ใช้คำสั่งได้ไหมครับพี่ ไป ทำพี่แกไปขุดหินก่อนไหมพี่
โดดยังไงเหี้ย โอ้ยเหี้ยอ่ะปวดคอ
มันเด็กกอบออ่ะ โคตร
ใช้มือขุด
ไอ้ควายมึงไม่ใช้ขวานอะไรเหี้ย
เอ้ยช่วงนี้เราไม่พูดคำหยาบ
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้
อะไรยาวอะไรยาวอะไรยาวก่อน
กูพูดดังด้วยน่าจะได้ยิน
เออได้อยู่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 
ไปเลือก
ก่อนอื่นเราสร้างเกม
เย้แต่ว่าไอ้เหี้ยเล่นเป็นว่ะไอ้เหี้ยโคตรตึงอ่ะ มึงตั้งเหี้ยอะไรสองอันมา ไอ้เหี้ยนี่โอ้ยควายเอ้ยมึงโง่จังไอ้เหี้ย
ปวดคอครับวันนี้
มึงโง่จังเลยสัตว์มึงสร้างเหี้ยอะไรเยอะแยะไอ้เหี้ย
มันค้างใช่ไหมเนี่ย
ควาย
ค้างเหรอตั้งใจ
เนี่ยคนดูกด dislike แล้วคนที่ดูอยู่อ่ะ
คนดูอย่าไปกด dislike นะครับผม
dislike อ่ะ dislike อ่ะ
ไม่ได้เป็นการ cast เกมครั้งแรกของผมนะครับอย่าว่าอะไรผม
ฮิดาวะฮิโนกิ
ไอ้ชื่อนี่แม่งร้องเพลงดีอะไรวะ โอ้ my god เราเจอปลาครับ
ตีปลาตีปลาดิตีปลาดิ
ปลาอยู่ไหนวะ
มืดจะเหลือเกิน
มึงตีมันโดนดิควายตีดิมึงตีดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก
มึงตีดิ
ว่ากัน
มาครับจังหวะนี้โอ้เราต้อง
ไอ้ควายเอ้ยที่อยู่มึงอ่ะ
พักกูเองแบบกูตึงไง
ขุดถ้ำไปเลยเออเนาะ
วันนี้เราจะมาแคสเกมกันนะครับ
ข้อมูลกันเหรอ
กูกรอกเสร็จแล้ว
มันยังไม่มา กูปรับให้ เนี่ยครับแค่เกมนอกสถานที่นะครับ
เอา stream เลย
นอกสถานที่นะ
แหลกแบบแหลกที่เหี้ย
นอกสถานที่นะ เอาไม้ตอกแม่งเลยสัตว์
เอาไอ้เสีย
stream ก็เฮียแล้วอัดคลิปไอ้ควายเอามานี่
เออใช่เอา
ช่องน้องอะไรนะน้องปอ
น้องปอน้องปอช่องน้องปอ
ช่องใหม่
ขนาดรหัสมึงกูยังจำไม่ได้เลย
เอารหัสมึงอะไรอ่ะ
ใส่ auto jump ไหมพี่
เอ้ย
รหัสมึงอะไร
เริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ
มึงต้องการ auto jump
รหัสมึงอะไร
ไม่บอก
1234 1212
ตีหมึกครับพี่
14214
เป็นเส้นตรง ใบเป็นเส้นตรง
ฮะ
เป็นเส้นตรงรหัสกูมันกดเป็นตรงตรงตรงสอง
ไม่ทันละมัดโทรศัพท์ถูกล็อกไอสัตว์
โหยเอ้ย วันนี้เราจะมาฆ่าท่ากันนะครับเด็กๆน้อย หัวเราะทำไมครับ
หัวเราะครับ
สู้เขาครับพี่มัดครับ
ของพวกเราทำหรือยังทำ56 ข้อหรือยังคะ ทำแล้ว ทำเข้าไปแล้วปรากฏว่ามันจะเป็นกราฟแท่งสีน้ำเงินเห็นไหม แล้วก็เลื่อนขึ้นอีกนะคะ ใครทำ56 ข้อแล้วให้
ไม่มีอะไรหรอก
บันทึกข้อมูลผู้ค้ากดแล้วเป็น
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
มันค้าง
เร็วนะครับ ตอนนี้เราได้ปรับปุ่มนะครับปุ่มมันเล็กเกินนะ
ไม่ต้องพาทุกอย่างก็ได้มั้งไอ้เหี้ย นี่ใหญ่ขึ้น
ยะ
โอ้ยเหี้ย
อย่าตกผมตกน้ำ
เอาเกมค้าง
เอาเกมค้าง
เอาไอ้เหี้ยเกมกากขนาดนั้นเลย
เกมขึ้นอยู่บนต้นไม้แล้วครับ
อะไรเกมขึ้นอยู่บนต้นไม้เหี้ยอะไรมึง
เกมค้างไงเกมค้างไม่ get มึง get ไม่ get เลยขนาดกูยังเกือบไม่ get เลย
เกมค้างเหี้ยอะไรมึงเนี่ยเกมค้าง
ขนาดกูยังเกือบไม่ get เลย
ถึงเธอจะขบฉันเล่นเล่นเธอเห็นฉันเป็นเด็กแว้นชอบบิดรถเครื่องแบรนด์แบรนด์หน้าบ้านเธอทุกวันเธอเคยบอกรักเราเล่นเล่นฉันพูด